เอาละครับก็สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะครับ ที่จะพูดถึงเรื่องของ ตัวการวิเคราะห์จุดคุ้มทุนนะครับ ทีนี้การวิเคราะห์จุดคุ้มทุนเนี่ยจะมีคำถามมาจากท่านผู้ประกอบการนะครับว่าเอ๊ะกรณีที่มันมีสินค้ามากกว่าหนึ่งชนิดเนี่ยมันจะคำนวณตัว break even อย่างไรนะครับอ่ะทีนี้อันนี้จะเป็นจุดที่มันจะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาลองดูกันครับสมมุติว่าธุรกิจของท่านเนี่ยมีสินค้าอยู่ชนิดเดียวนะครับอ่ะ ท่านมีสินค้า A อยู่ชนิดเดียวครับ ท่านขายชิ้นละหนึ่งร้อยบาทต้นทุนผันแปรต่อชิ้นเจ็ดสิบห้าบาทนั่นแปลว่ากำไรผันแปรต่อชิ้นคือยี่สิบห้าบาทนะครับ ความหมายตรงนี้คืออะไรความหมายตรงนี้คือท่านขายหนึ่งร้อยบาท หักต้นทุนผันแปรคือค่าของชิ้นนั้นไปเจ็ดสิบห้าบาท ท่านจะมีกำไรผันแปรชิ้นละยี่สิบห้าบาทนะครับ ทีนี้ ยกตัวอย่างครับท่านคำนวณแล้วเดือนหนึ่งท่านมีจุดต้นทุนคงที่เนี่ยประมาณ ห้าหมื่น บาท ดังนั้นท่านต้องขาย สองพัน ชิ้นท่านถึงจะ break even ความหมายคือท่านต้องขาย สองพัน ชิ้นเพื่อที่จะเอากำไรเนี่ยมาชดเชยต้นทุนคงที่นะครับเมื่อท่านขายมากกว่า สองพัน ชิ้นท่านจะเริ่มมีกำไรอ่าอันนี้คือความหมายของตัว จุดคุ้มทุนในกรณีที่มีสินค้าชนิดเดียวสังเกตดูว่าตอนนี้ผมใส่สินค้า บี ซี ดี เนี่ยไว้ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเอาล่ะทีนี้เรามาลองดูกันครับคำถามจากท่านผู้ประกอบการคือ แล้วถ้าสินค้าของพี่เนี่ยมีมากกว่าหนึ่งชนิด นะครับแล้วพี่จะคำนวณ break even ตัวนี้ยังไง นะครับ อ่ะทีนี้เรามาลุยกันนะครับในตัวนี้ครับผมก็ลองสมมุติขึ้นมาว่า ท่านมีสินค้าทั้งหมดสี่ชนิดก็คือ A B C D นะครับอ่าทีนี้ในในเทมเพลตการคำนวณตรงนี้เนี่ยท่านจะต้องกรอกก็คือสีเหลืองนะครับสีเหลือง ตัวสีดำเป็นสูตรที่ผมได้วางเอาไว้แล้วนะครับส่วนสีน้ำเงินเนี่ยความหมายคือผลลัพธ์อ่าความหมายคือผลลัพธ์นะครับอ่าทีนี้เรามาเริ่มดูกันนะครับ ท่านขายสินค้าสี่ชนิดนะครับทีนี้ความซับซ้อนมันจะเพิ่มขึ้นสักนิดหนึ่งความหมายคือท่านต้องหาตัวเลขสีเหลืองเนี่ยมาใส่ครบนะครับอ่ะไล่ดูกันไปนะครับ เริ่มต้นจากสินค้า A B C D นะครับท่านจะต้องกำหนดราคาขาย อ๋อพี่จะขายสินค้า A เนี่ยราคาหนึ่งร้อยบาทพี่จะขาย B เนี่ยเจ็ดสิบบาทต่อชิ้นนะครับ ตัวเลขต่อมาที่ท่านผู้ประกอบการจะต้องใส่คือต้นทุนผันแปรนะครับความหมายคือท่านจะผลิตสินค้า A ท่านมีต้นทุนต่อชิ้นเท่าไหร่เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นอีกส่วนหนึ่งที่ท่านจะต้องพิจารณาคือสัดส่วนการขายมันจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้จะเป็นจุดที่มันแตกต่างระหว่างมีสินค้าชนิดเดียวกับมีสินค้าหลายชนิด นะครับ จึงเป็นที่มาของตัว multi multi product break even analysis เฮ้ยพี่จะขาย A เนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ความหมายคือจำนวนชิ้นนะครับ ดังนั้น ท่านต้องมองว่าธุรกิจของท่านเนี่ยจะขายประมาณ หนึ่งร้อย ชิ้นสมมุตินะครับ ท่านจะขาย A B C D เนี่ยกี่ชิ้น อันนี้คือคือสมมติฐานที่สำคัญที่จะพาท่านไปสู่การคำนวณจุดคุ้มทุน เพราะตอนนี้ท่านมีมากกว่าหนึ่งสินค้า นะครับ ดังนั้นดูในคอลัมน์ตัว E ตัว F นะครับ มองง่ายๆเลยครับ ท่านขายของร้อยชิ้น พี่จะขาย A สามสิบ ชิ้น ขาย B สี่สิบห้า ชิ้น ขาย C กับ D เนี่ยอาจจะไม่ค่อยเยอะนักนะ พี่แพลนไว้ว่า สิบห้า กับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นท่านก็กรอกตัวนี้ นะครับ สิ่งที่จะต้องทำคือมันจะคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว weighted average contribution margin นะครับ คือค่าเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักของกำไรผันแปรนะครับ สัดส่วนของกำไรผันกำไรผันแปรนะครับ ก็คือตัว weight ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า weighted average contribution margin นะครับคำนวณ weighted average contribution margin ได้ นะครับ ยี่สิบ นะครับจุดแปด นะครับอ่านะครับผลรวมทั้งหมดนะครับ ดังนั้นครับ จุดคุ้มทุนคือท่านจะต้องขาย สองพันสี่ร้อยสี่ ชิ้นนะครับ สองพันสี่ร้อยสี่ ชิ้น ก็จะมีคำถามต่อมาว่าเฮ้ย สองพันสี่ร้อยสี่ ชิ้นเนี่ยจะแบ่งเป็น A B C D อย่างไร ผมก็เลยคำนวณไว้ให้ท่านละ จุดขายนะครับจำนวนขายที่คุ้มทุน ความหมายคือ เพื่อที่ท่านจะขายจนคุ้มทุนได้ พี่จะต้องขาย A เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ชิ้น จะต้องขาย B หนึ่งพันแปดสิบสอง ชิ้น จะต้องขาย C สามร้อยหกสิบเอ็ด ชิ้น และจะต้องขาย D dog สองร้อยสี่สิบเอ็ด ชิ้นนะครับ หากท่านดูในสูตร Excel ผมจะใส่ไว้ว่า round up ความหมายคือท่านไม่สามารถขายจุดห้าชิ้นได้ ท่านจะต้องขายเต็มชิ้น ดังนั้นเราก็ทำการ round up เอาไว้แล้วก็คือปัดเศษขึ้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือจะเป็นจุดที่ผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยจะสามารถนะครับนำไปตั้งเป็นเป้าหมายว่าท่านจะต้องขายเท่าไหร่ถึงจะมีการ break even นะครับหรือคุ้มทุน ทีนี้วันดีคืนดีครับสถานการณ์เปลี่ยนท่านอยากจะขยับมาขยับมาขาย A หรือ D มากขึ้นจะทำอย่างไรนะครับ ท่านก็ปรับสัดส่วน สามสิบ อ่ะ สามสิบ พี่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น ยี่สิบ ยี่สิบ ก็ได้เห็นไหมครับ แต่ผลรวมท่านต้องรวมให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีดำอย่าไปยุ่งอะไรกับมันนะครับ สีเหลืองคือสิ่งที่ท่านต้องกรอก ตอนนี้ครับเมื่อท่านปรับสัดส่วนในการขายใหม่นะครับ จุดคุ้มทุนของท่านคือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ชิ้น และจำนวนของแต่ละ ผลิตภัณฑ์คือเท่านี้นะครับ ดังนั้นใน Excel ตัวนี้เนี่ยได้ผูกเอาไว้นะครับ เพื่อความสะดวกของท่านผู้ประกอบการนะครับ ในการที่ท่านจะใช้ในการคำนวณนะครับ จุดคุ้มทุนกรณีสินค้ามากกว่า หนึ่ง ชนิดนะครับ เอาล่ะนะครับ ก็หวังว่าทุกท่านจะเห็นภาพของการคำนวณนะครับ จุดคุ้มทุนกรณีที่มีสินค้ามากกว่า หนึ่ง ชนิดนะครับหากมีคำถามนะครับ เพิ่มเติมอย่างไรท่านผู้ประกอบการนะครับ ท่านผู้สนใจทุกท่านนะครับ สามารถส่งข้อความมาได้นะครับ ใน ตัวเอ่อ YouTube ของเรานะครับ แล้วก็ตัว Facebook ของเรา เดี๋ยวจะใส่ลิงก์เอาไว้ในในคำอธิบายด้านล่างนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ มีคำถามเพิ่มเติมอย่างไรก็แจ้งได้ตลอดนะครับ